สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในช่องหนูเล็กนะคะ หนูเล็กเป็นเซลล์บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้หนูเล็กนะคะ มีรถมารีวิวแล้วก็มาแนะนำกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะ รถตู้ไม่ว่าจะเอาไว้ทำมาหากินนะคะ เอาไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ หรือเอาไว้ใช้ในกิจการนะคะ ลูกค้าคะคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ที่ไหนไม่มีที่เพชรยนต์มีนะคะ รถตู้มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะคะ ตอนนี้สำหรับวันนี้นะคะ ตัวรถที่จะมาแนะนำกันนะคะ เป็นรถตู้ปี สองพันสิบแปด Commuter นะคะ ตัวโฉมหน้ากันดั้มเครื่อง สามพัน ดีเซลนะคะคันนี้ปี สิบแปดจุดสิบแปด เลย เป็นรถปลดระวางหน่วยงานมานะคะ maintenance ถึงๆเลยนะ เข้านะคะ เช็คระยะตรงทุกรอบใหม่แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แจ้งยอดเลยนะคะ ราคาขายของน้องนะคะ อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าไฟแนนซ์นะคะของบริษัทเพชรยนต์มีรองรับสำหรับลูกค้านะคะ ที่จะใช้รถไปจดป้ายเหลืองนะคะ คลิปนี้นะคะ แจ้งเลยว่าลูกค้าที่จะนำรถไปจดป้ายเหลืองสามารถมาจัดไฟแนนซ์ที่บริษัทเพชรยนต์ได้แน่นอน มีไม่มากนะคะ เดี๋ยวนี้นะไฟแนนซ์บอกเลยว่าไม่อนุญาตให้นำรถไปจดแล้วนะคะ แต่ที่เพชรยนต์มีนะคะอ่ะคันนี้นะคะบอกเลยนะว่าเป็นรถเดิมๆนะคะ รถปลดระวางหน่วยงานนะ ข้อดีนะคะของเขาคือเข้าศูนย์ตรงทุกรอบใหม่นะคะ ไม่ใช่รถสาธารณะวิ่งวินนะคะ ปกติแล้วนะ ถ้าเป็นรถสาธารณะวิ่งวินเนี่ยจะวิ่งกันทุกวันเลยนะ วิ่งกันไม่มีวันหยุดเลยนะ แต่ถ้าเป็นรถหน่วยงานนะคะ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ แล้วแต่การใช้งาน คนนั่งก็น้อยนะคะ น้อยนะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะปี สองพันสิบแปด โฉมหน้ากันดั้มนะคะ ให้ดูในส่วนของรายละเอียดดวงไฟด้านหน้าก่อนนะ ไฟเป็นไฟ multi-reflector ชุดโคมไฟนะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้นะ ไม่มีสะเก็ดหินเลย ด้านหน้านะคะ เป็นในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นโครเมียม สอง เส้น ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยสะเก็ดหินเหมือนกันนะคะ สวยๆ กริบๆเลยนะ ด้านล่างนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เลขทะเบียนฮอนฮูกออ่สองเก้าหนึ่งห้านะคะ คันนี้ราคาแจ้งแล้วนะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ได้อะไรนะคะ ได้เป็นเบาะนะอุบไว้ก่อนนะคะ ได้เป็นเบาะอะไรอุบไว้ก่อน อ่ะ มาถึงในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะ ได้ล้อแม็กจากตัวอาจากโรงงานเลย ตัวยางนะคะ ขออภัยลูกค้า อันนี้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะ ตัวยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ยางดีด้วยนะ เส้นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของรหัสยางนะคะ สองศูนย์ห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า ในส่วนของรหัสยางนะคะ เป็นปี เดือนนะคะ เดือน สี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ในส่วนของยางนะคะ ดอกยางเนี่ยยังถือว่ายังลึกนะคะ ยังลึกยังใช้งานได้อยู่นะ ยังใช้งานได้อยู่ อ่ะ ถัดขึ้นมานะคะ มาในส่วนของตัวกระจก part ด้านหน้านะคะ กระจก part ด้านหน้า part เดิมนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีการติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว พวก ยางปัดน้ำฝนต่างๆนะคะ เดี๋ยวดูเช็คให้นะคะ ถ้าเสื่อมต้องเปลี่ยนเดี๋ยวหนูเล็กจัดให้เลย ที่สำคัญคันนี้นะ สิ่งที่สำคัญไปกว่าราคานะคะ เป็นในส่วนของเลขไมล์นั่นเอง คันนี้เลขไมล์ของน้องอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน กิโล ไมล์เดิมโรงงานเลยนะอ่ะให้ลูกค้าดูสคบด้านหน้าเลย เลขไมล์ระยะใช้งาน ห้าหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสอง กิโล พร้อมกับปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อนะคะ มาต่อกันในส่วนของรายละเอียดด้านข้างนิดหนึ่งนะ ตัวกระจกมองข้างสีดำนะคะ สีดำพร้อมกับกระจกด้านข้างที่ติดฟิล์มมาแล้วนะ กระจก part เดิมนะคะ part เดิมเลย มือเปิดคันนี้ได้เป็นสีดำนะคะ ภายในนะคะ ภายในได้เป็นคุมโทนสีดำเทานะ แผงประตูก็นี่ ไม่มีริ้วรอยนะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ รถถือว่าคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะ ลูกค้าที่จะเอาไปวิ่งใช้งานต่อนะ ไปจดป้ายลงป้ายเหลืองบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ สังเกตดูนะ นี่ ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆอ่ะเติมลมยางไนโตรเจนนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ไม่ค่อยมีรอยถลอกแปลว่าอะไรรถเนี่ย มันตามนะคะ ตามเลขไมล์ของเขาเลย รถ ไม่มีการกอไมล์กับไมล์นะ ไม่มีการกอไมล์กับไมล์สังเกตดูนะคะที่ ตัวเบรกนะ และตัวเบรกตัวคลัตช์ตัวเบรกตัวคันเร่งนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ถ้ารถกอไมล์มานะ หรือรถใช้งานเยอะ ตรงนี้ต้องสึกนะคะ แต่บอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเทานะ เบาะหนังสีเทา แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างนะคะ รถบอกเลยว่าโครงสร้างไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ นี่ให้ดูแอบให้ดูกระดูกงูนะ ดูแนวตะเข็บต่างๆนะคะ แนวตะเข็บต่างๆนะ นี่ อ่า จุดเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ รถต้องเรียนแจ้งลูกค้าตามตรงว่าอาจมีทำสีมาบ้าง แต่ไม่ได้เกิดจากการโดนชนหนักนะคะ เป็นการทำสีเพื่อเก็บริ้วรอย เพราะรถใช้มา ห้า ปีต้องมีริ้วรอยบ้าง เอามาตั้งขายถ้าไม่ทำสีเลยนะ บอกเลยว่าเดี๋ยวมันไม่สวยนะ ต้องมีบ้างนะคะ เล็กน้อยเก็บมาเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุชนหนักนะ อ่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านแบบนี้เลย บริเวณคอนโซลนะคะ พร้อมกับตัวเครื่องเล่นวิทยุนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลแบบถุงนะคะ แล้วก็เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับได้สี่ระดับด้วยกันพร้อมกับตัว ที่เปิดไฟนะคะด้านหลัง แล้วก็ตัวที่เปิดแอร์ด้านหลังนะคะ อ่าออปชันต่างๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะ ไม่ได้มีอะไรมาก เนื่องจากเป็นตัว รถใช้งานนั่นเองนะคะ Toyota Commuter รถเดิมๆหน่วยงานมานะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้ในส่วนของออปชันด้านหน้านะคะอ่าในส่วนของตัวกระจกนะ เป็น model year ปี สิบแปด นะคะ ตัวกระจกตรงนี้นะ จะถูกเปลี่ยนไปแล้วนะ ถ้าเป็นปี สิบเจ็ด เนี่ย กระจกจะสามารถเลื่อนได้อยู่ด้านหน้านะคะ แต่เปลี่ยนไปแล้วนะ มันจะเปลี่ยนไปไว้ด้านหลังแทนนะคะ เดี๋ยวให้ดู ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะ อ่ะ นี่ ส่วนด้านหลังนะคะ ลูกค้าขาได้ไฟเบรกโดยสารอยู่ด้านบนตรงนี้เลย พร้อมกับกระจกส่องนะคะ เพราะว่ารถตู้มันจะมีมุมอับค่อนข้างเยอะนะคะ มุมอับค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวดวงไฟนะคะ ได้เป็นดวงไฟ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกร้าว เต็มลำแบบนี้ไปเลยนะ เต็มลำแบบนี้ไปเลย ถ้าลูกค้านะคะที่ออกรถกับหนูเล็กนะ เดี๋ยวเล็กติดเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ เพราะว่ามุมอับด้านหลังของรถตู้มันมีค่อนข้างเยอะนะคะ เผื่อลูกค้าที่อยากจะได้ความมั่นใจในการถอยรถนะคะ อ่า เดี๋ยวหนูเล็กติดตั้งเพิ่มไปให้เลยนะ เดี๋ยวให้เป็นลูกค้าดูในส่วนของภายในกันนะคะ ภายใน คันนี้ลูกค้าขาลูกค้าจะได้ เป็นเบาะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เบาะคันนี้จะเป็นตัวเบาะ ว้าวนะคะ ได้เป็นเบาะหนังใหญ่ วี ไอ พี นะสามแถว จุกๆแบบนี้ไปเลยนะ พร้อมกับมีการติดม่านนะคะ สีคุมโทนสีเดียวกันกับตัวเบาะนะคะ ได้ไปแล้วเรียบร้อยนะ คันนี้ลูกค้าขาได้ไปนะคะ แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะ เอาไปใช้งานใช้ในครอบครัวได้เลย หรือลูกค้าที่อยากจะได้เอาไปแต่งเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าก็สามารถนำไปแต่งเพิ่มเติมได้เลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของรถที่ยังไม่แต่ง วี ไอ พี คือลูกค้าได้เห็นนะคะ สภาพตัวรถนะ ดิบๆ เปื่อยๆ แบบนี้เลย โครงสร้างนะคะ ลูกค้าขาถ้าเราซื้อ วี ไอ พี เต็มระบบมาเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะว่าโครงสร้างข้างในเขาเป็นยังไงนะ แต่อันนี้ให้ลูกค้าเห็นสภาพแบบนี้เลย ตัวแอร์นะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แอร์ออกทุกรูนะคะ หนูเล็กมีการตรวจสภาพนะคะ checklist ให้เรียบร้อย ไฟนะคะ ติดแน่นอนนะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ไม่ต้องกังวล อ่ะ นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บาร์นะคะ ตรงกลาง ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บคงเก็บของนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ จะอยู่ในนี้เลยนะคะ ราวบันไดนะ ไฟเปิดตรงนี้นะคะ เปิดได้ปกติเลย อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์แม่แรงของเขานะคะ บันไดนะคะ บันไดอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ การตามการใช้งานของเขานะคะ แต่คันนี้บอกเลยว่าหนูเล็กคัดสรรมาให้ลูกค้าแล้วนะ ด้วยราคา แปดแส นหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะคะ คันนี้จัดยอดเต็มได้เลยนะ พร้อมดอกเบี้ยนะคะ รถตู้ที่อื่นนะ ดอกเบี้ยรถตู้เริ่มต้น สี่บาท ห้าบาท แต่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ดอกเบี้ยรถตู้เริ่มต้นที่ สามจุดศูนย์เก้า หรือเครดิตดี สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้าขา บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนยอดจัดเราให้ลูกค้าได้เต็มๆ ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะคะ ลูกค้ากำเงินศูนย์บาทมาออกรถที่เราได้เลยนะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถตู้ไว้ใช้งานนะคะ เรียนเชิญเลยนะ บริษัทเพชรยนต์มีรถให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะ มากกว่า ห้าสิบหกสิบ คันกันเลยทีเดียวไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีให้เลือกอีกเยอะเลยนะ แต่ฝากคันนี้ไว้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถตู้นะคะ ติดต่อหาเซลล์หนูเล็กได้เลย ที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ด้านล่าง ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสาม สามแปดเก้า สองแปดแปดแปด เบอร์นี้นะคะ สามารถทักไลน์ แอดไลน์หาเซลล์หนูเล็กโดยตรงได้เลย ปรึกษาได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยอดจัดดอกเบี้ยค่างวดต่างๆนะคะ คันนี้ถ้าลูกค้าจัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าจะผ่อน rate อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ รถนะคะ เอาไปทำมาหากินใช้ เขาเรียกว่ารถตู้เนี่ยเวลาที่ออกไปนะคะ มันส่งตัวของมันเองได้นะคะ มันส่งตัวของมันเองได้เลยนะ อ่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะรบกวนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดไลค์นะคะ คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถเอาไว้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวหรือในธุรกิจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ